นางเอกอยากกินขนมจีนครับมื้อนี้ ซื้อขนมจีนมา 4 โล เฮ็ดน้ำยาแซ่บๆ ว่าซั่นว่า
ปาด สากกับคนตำแหม ไหวบ่ล่ะนางเอกเอ้ย
นี่ล่ะของแท้ ของแท้
เริ่มสิแขนล้าลอยย้อนสากเลยบัดนี้
เออ
ใส่เนื้อปลาลงไป
ใส่ปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว นี่เด้อเกลือป่น
โอเค เออ ถ้ามีตีนไก่กับเลือดเนาะ เข้าท่าเลยวะ
มีลูกชิ้น
เออ ลูกชิ้นปลาคือบ่ซื้อมา มีอยู่บ่
นี่
แน่ เออ เข้าท่าเลยเว้ย ใส่เกลือพี่น้อง
มาแล้ว น้อยก็กวนนั่นแหละ น้อยก็กวน นั่น
ใส่หลายเต็บหลายเด้อ แต่ว่ามันบ่พอเด้เนาะ ใส่นัวๆ หัวจังหล่น
<laughs>
โอ้ย มันแซ่บก็อันเดียวนี่ล่ะ อันบ่
บ่ใส่ก็บ่แซ่บ คือเขาว่า
เออ ผู้ใดบ่กินก็ซ่างเด้อ ข้อยกิน อีสานบ้านเฮาก็แซ่บนำนี่ล่ะ มาชิมดู เอา ชิม ชิม
บักแห้ง
นัวบ่ นัวยัง
บักแห้ง แห้ง แห้ง แห้งอ้าว
ใส่
แห้ง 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 แห้ง
เกี่ยมไปเอาลูกชิ้นมาละ
วางอยู่แถวนั้นล่ะ เบิ่งดู ใส่บักแห้งไปเอาแห้ง แห้งไปเอาลูกชิ้นที่ไปคาบมาไป
ไปเร็วนะ
ไป ไปคาบมา
กำลังแนว <laughs> เอาอหย่างวะ
แล้วล่ะบ่หิม
รอเดือดจ้ะ เดือดก็ใส่ลูกชิ้น
นี่ปรุงเบิดแล้วบ่
เบิ่ง เออ ชิมเบิ่ง
เฮ็ดบ่ยากตัวซั่น
หมดสิ <laughs> หมดตัวไว้ตัวมันนี่ โดดดงๆ นี่
มืดฝน
นี่ ในถุงขนมจีนปะ
เอาขนมจีนใส่ห่มไว้เนี่ย
แซ่บ อ๋อ หิวแล้ว
เอา
เดี๋ยวหยำแก้มเอา แม่แล้วยัง ข้อยหิวแล้ว ข้อยสิล่ำแล้ว
บักหุ่งใส่เอา หุ่งใส่ แซ่บ
แห้งๆ แซ่บเว้ย แห้งๆ
มาพี่น้องมา พริกห้อยจังหน่อย
พักอันเนี้ย ไก่หมอโพด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินขนมจีนนำกันเด้อ โอ้ หมกแดง
ได้แล้วบ่คิง คิง
เล่น
เอิ้นปู่มากินขนมจีนเร็ว
กูเลยย่าน
เครื่อง
เออ เอาละ
โอ้
เอาเข้ากล้องนี่เลยเว้ย
บ่เผ็ดบ่แม่
ใส่หน่อย
กินเผ็ดได้กันบ่เจ้า
ใส่น้อยๆ
มาแม่อะ
เออ ขนมจีนให้จะเป็นตาแซ่บเนาะ ของบ่าวกึ่มนี่เนาะ น้องเอ้ย
แซ่บโลดแล้วเว้ย ใส่ผักหลาย
ๆ เฮ้ย เอิ้นปู่มากินขนมจีน
กินมาแล้ว เรากินข้าวอิ่ม ข้อหมู
เอาหมูย่างมาสั่งมาสองลูก
บ่เผ็ดเกินพริกเออ
มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวออกกล้องนำกันนะ
ไปที่รอบ
ไอ้ เอาผักใส่ไอ้